เพราะฉะนั้นการที่จะนะ รู้จักตัวเองเนี่ย การศึกษาสูงสุดคือศึกษาตัวเองนี่แหละ ทำไมคำว่ารู้แจ้งโลกนะถ้าไม่ได้ไปรู้หมดโลกไม่ได้ไปเที่ยวล่องโลกทั่วโลกนะรู้ในจิตใจนี่แหละมันไม่ต่างกันหรอก สามสิบเอ็ดภพโลกธาตุเนี่ยไม่ต่างกันจากเราหรอก มันจะวิเศษวิโสตรงไหน
รวมอยู่ในตัวเราทั้งสิ้นที่ท่านพูดครับ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านรู้แจ้งในจิตในใจตัวเองไม่ต่างเราเป็นมาหมดแล้ว ฮะ ไม่มีสิ่งไหนไหนที่มึงไม่เคยเป็น ฮะ ฮะเหมือนหลวงตาว่าเนี่ยคนใจยากดีมีจนเนี่ยมันมันสร้างมาเองทั้งนั้น อยากได้ไม่ได้หมายความว่ามึงจะได้เนี่ย ถ้ามึงไม่เคยสร้างไว้หลวงตาอุปมาให้เห็นไหมมึงเคยเอาเงินซ่อนไว้ตรงไหนอะสิบที่อย่างเงี้ย พอมึงก็ไม่มีตังค์มึงระลึกเลยมึงซ่อนไปที่ไหนมึงก็ไปหาได้ ถ้าคนไม่เคยซ่อนไว้มึงคิดยังไงมึงคิดไม่ออกหรอกไม่รู้จะหายังไง
ใช่ครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
เป็นมานานแล้วด้วยครับ
อ่า มันเป็นอย่างนี้ มึงอย่าไปคิดว่ามึงเรียนสูงแล้วมึงอย่าเป็นคนดีมึงมีความรู้นะ บาทสมัยก่อนบัณฑิตสมัยก่อนเขาไม่มีโรงเรียนไม่มีมหาลัยหรอกก่อนพุทธกาลเนี่ย เขาก็มีคนรวยคนจนมีคนโง่คนฉลาดอยู่ ฮะ
ขออนุญาตครับ ผมเป็นคนที่พูดว่า ทฤษฎีทุกทฤษฎี มีพื้นฐานมาจากการปฏิบัติงาน เป็นจริงฉันใด ผู้ที่ได้รับปริญญาทุกๆใบในปัจจุบันนี้มันมาจากบุคคลที่ไม่มีปริญญานะโยมเอ๋ย
ไม่ พอมึงเห็นรากเหง้าของคนแล้ว มันไม่ได้มีเรื่องใหม่เลย ทุกวันนี้มึงกินขี้ปี้นอนเหมือนสมัยพุทธกาลนั่นแหละ
ชัดเจนครับท่าน
ฮะ มึงไม่ได้ทำเรื่องใหม่หรอก จะมึงโง่กว่าเดิมแค่นั้นแหละทุกวัน <laughs> จริงไหม ฮะ เห็นไหมล่ะ ทุกวันนี้กูเห็นแล้วโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักหัวงอกหัวดำ ฮะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง กูแนะนำให้มึงเข้าบ่อนหน่อยนะว่ามึงอยากเห็นที่ต่ำที่สูงเล่นไฮโลมั่ง ฮะ มันบ้ามาก เอาเปลี่ยนหน่อย มันเยอะเกินไปไว้มันกูบอกมันล้นเลยสิ <laughs> มันเล่นกูซะจนปากชาเลยนะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้น หลวงตาก็ เราก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆตัวหนึ่ง เป็นจุดเล็กๆหนึ่งอยู่ในโลกนี้
ขออนุญาตครับ ของใหญ่ที่สุดของที่สุดจนไหนสุดไม่ได้จะมาจากของเล็กที่สุดจนสุดเล็กครับท่าน
อ่ามา เพราะว่าหลวงตาเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยสำหรับหลวงตา นะเราไม่มีความรู้สึกนั้นจริงๆนะ เราก็รู้สึกว่า เหมือนหลวงตา
ขออนุญาต นี่แหละคือสภาวะของผู้บรรลุธรรมพูดมันดังๆไปเลย
ไม่ ไม่รู้นะไม่มันรู้ยังไงไม่รู้ตรงนี้ <laughs> กูไม่เคยบรรลุ
ดีมากครับ
<laughs> ไม่รู้มันบรรลุยังไงมันต้องไปถามคนบรรลุแล้วล่ะนะ
ครับผม
<laughs> แล้วแล้วเราก็ไม่เคยเป็นอะไรด้วย
ดีมากครับ
<laughs> แล้วจำไว้ อ่า เราไม่มีความรู้สึกนั้นหรอก เหมือนเขาบอกหลวงตาเนี่ย มีคน รู้จักเยอะมีชื่อเสียงหลวงตาไม่มีความรู้สึกนั้นจริงๆหลวงตายังปกติดีอยู่ อ่าจริง อ่า อ่าทุกวันนี้ก็อยู่แบบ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  หลวงตายังเคยพูดเลย เมื่อก่อนคนธรรมดาเนี่ยนะ เมื่อมันเรียนรู้เมื่อมันฝึกปฏิบัติมันจะกลายเป็นผู้เป็นบัณฑิตใช่ไหม แต่เมื่อบัณฑิตนั้น อะ เรียนรู้แจ้งในสรรพสิ่งกลับกลายเป็นคนธรรมดา
ครับครับครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็ไม่มีวิชาความรู้อะไรเลยเรียกว่าหมดรู้ก็แล้วกัน แต่พูดไปอย่างนั้นแหละนะ มันพูดยังไงได้ก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะ พูดก็เหมือนตดนั่นแหละพูดไปแล้วก็หายไป นะ ใครบางทีเขาดมก็บางคนก็ว่าหอมบางคนก็ว่าเหม็นแล้วนะตดก็
คำว่าตด คำว่าตดผมขออนุญาตโยงภาษาวิทยาศาสตร์มาพูดกันนิดหน่อยครับท่าน
อ่า
ไอ้คำว่าตดที่พูดพูดกันเนี่ยมันหายไป สิ่งนี้นะฮะจะเรียกว่า แมสหรือว่ามวลครับท่าน
อ่า
อ่ามวลมันมาจากสมการ
อ๋อ
E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง M นั่นคือมวลคือ
อ๋อ อันนี้ก็เรียกว่ายาเภสัชมวลนะ
ครับ ไอ้นี่มันมวลบุหรี่
เรียกว่าเภสัชมวลได้ไหม
ครับเนี่ยฮะไอ้ตรงเนี้ยมันจะโยงมายังวิทยาศาสตร์ได้ด้วยครับท่านที่ที่ที่ครับ
อ่า ไม่ที่จริงศาสนาพุทธมันก็วิทยาศาสตร์อยู่ดีอะ
ถูกต้องครับ
นะ อ่าศาสนาพุทธไม่ใช่จิตวิทยาไม่ใช่ปรัชญา
ครับ
ไม่ใช่ประเพณีไม่ใช่วัฒนธรรม นะ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องจริงเป็นสัจจะ นะ
ครับ
มาเพราะฉะนั้นอ่า
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับ เกินกว่าวิทยาศาสตร์เพราะสิ่งนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้
อ่า ไม่ไม่ได้นะแต่เราเราก็พูดว่า
ครับครับ
มันเป็นสัจจะเป็นเรื่องจริงอ่ะแต่เรื่องจริงที่
ครับ
เครื่องมือในโลกในพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
อ่าอ่าเขาจะเรียกว่าเป็นภาษาโลกว่าอจินไตย
ถูกครับ
นะแต่ว่าพระธาตุ วกกลับมาที่พระธาตุ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าพระธาตุเนี่ย ก็เป็นภาษาเรียกเฉยๆอ่าแต่ความนัยยะในความหมายสำหรับความเห็นหลวงตานะ
ถูกครับ
พระธาตุเนี่ยหมายถึงถ้าจิตถ้าผู้ผู้เข้าถึงความเป็นธรรมดาความเป็นธรรมชาติหรือเรียกว่าอรหันตะแล้วเนี่ย ธาตุสี่ย่อมเป็นพระธาตุด้วย ก็เลยเรียกว่าพระธาตุมั้ง ในความหมาย
ส่วนตัวผมจะพูดคำนี้ครับท่าน มันเป็นอริยธาตุ อริยธรรม
ใช่ก็อริยะนั่นแหละก็พระเรียกว่าพระพูดง่ายๆภาษาเราเรียกว่าแม้แต่เนื้อแม้แต่ขนแม้แต่เล็บอะไรเนี่ยเป็นพระธาตุด้วย
พุทธธาตุพุทธธรรม ครับ
ก็เลยเรียกว่าพระธาตุแต่สิ่งที่ นักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ไม่ได้ก็คือเวลาเขาเอาเส้นผมแล้วมันกลายเป็นเม็ด
อืม
อันนี้เรียกว่าอจินไตยแต่เม็ดนั้นพิสูจน์ได้
ครับ
เพราะเป็นวัตถุธาตุ
ครับ
มา จำไว้ เม็ดที่เอาไปเรียกว่าวัตถุธาตุ
อืม
มันต้องพิสูจน์ได้
ครับ
เพราะมันมาไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันอยู่นอกโลกเนี่ยไม่ได้มาจากดาวอังคารเนี่ย
ครับ
จริงไหมมันต้องพิสูจน์ได้ ฮะ จำไว้
ขออนุญาตต้องพิสูจน์ได้ด้วยจิตอย่างเดียวเท่านั้นจิตคือภาษานะฮะ
ไม่ใช่ไอ้ที่หลวงตาความหมายคืออ่าพระธาตุที่ว่าเข้าไปตรวจอะ
จิตต้องบริสุทธิ์ครับ อ๋อ
นะนะ อ่า ในทางเนี้ยเพราะธาตุเนี่ยธาตุเนี่ยไม่ใช่ธาตุธาตุเนี่ยมันเป็นวัตถุ
ครับ
มันต้องพิสูจน์ได้เพราะมันเป็นวัตถุ
ครับ
เครื่องมือในทางโลกเนี่ย พิสูจน์ได้ นะ มันไม่ได้สลับซับซ้อนเลยเพราะว่ามันมีอยู่
วัตถุพิสูจน์วัตถุครับท่านทั้งนั้น
ใช่ แต่สำหรับเรื่องเหนือจากเนี้ย เรื่องปรมัตถ์เนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้
ถูกต้องครับ
นะ จำไว้ แล้วมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่มีคนเอาไปตรวจ ฮะเพราะมันเป็นครั้งแรกของโลก
เขาต้อง ต้องขอบคุณเขาถูกต้องครับ
ใช่ อ่าแต่ที่มันผิดพลาดคือมันไปตีคำว่าปลอม
อืม
อ่า อีกอย่างหนึ่ง ในความหมายในญาติที่เขาบอกว่าพระองค์นี้อวดอุตริ อ่าที่จริง เขาเข้าใจผิด แม้แต่พระธาตุที่เข้าไปตรวจก็ไม่ใช่ของหลวงตา
เออครับ
เข้าใจไหม
ครับ เข้าใจครับ
อ่ากูจะไปอวดได้ยังไง ถ้ากูปลอมกูก็ต้องปลอมมันกูไปปลอมของคนอื่นได้ไง จริงไหมมันเข้าใจผิดกันแล้ว ฮะ เข้าใจไหม และอีกถ้ากูปลอมเนี่ยกูจะให้มึงไปตรวจได้ยังไงพิสูจน์ได้ยังไง ฮะ จริงไหมล่ะ แต่ทำไมหลวงตาถึงไม่ตอบโต้ หลวงตาว่า โอ้คำมันโง่ขนาดนั้นแล้วกูจะไปคุยอะไรกับมันได้ ฮะ
ครับ
จริงไหม ไอ้ที่น่าสมเพชก็คือคนพาลหลงตัวเองว่าเป็นบัณฑิตนี่แหละ
อืม
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้น พูดได้ที่ไหนล่ะ
อืม
ก็มันโง่ต่อไปไง
ครับ
ฮะ มันไม่มีหรอกนัยยะหนึ่งถ้าเป็นนักเคมีนักวิทยาจริงอ่ะ มันไม่มีคำว่าปลอมหรือแท้ มันต้องเป็นกลาง
อ่า
แค่เป็นเชิงวิชาการใช่ไหมมันตัดสินไม่ได้
ครับ
นี่คือวิชาการถ้ามึงไปตัดสินว่าแกมึงไม่ใช่วิชาการแล้วเป็นวิชาเก๊แล้วน่ะเพราะมันว่าเก๊
ใช่ ผมเรียกว่ามั่วครับท่าน
ฮะฮะ จริงไหม อ่ะ โอ้ยคนติดตามเยอะคนติดตามมันก็ไม่มีคุณภาพมึงเชื่อไหม
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้น <laughs> หัวหน้ายังไงลูกน้องก็อย่างนั้นแหละ
ครับ
<laughs> มึงเชื่อไหม เพราะฉะนั้นเราจะไปสนใจเลย หลวงตาถึงบอกว่ามันตลกดี กูไปอวดอุตริได้ไงเป็นของคนอื่น ฮะ อีกอย่างหนึ่งกูก็ไม่ใช่คนโพสต์
อืม
ไอ้พรไปโพสต์อยู่กรุงเทพนั่นแล้วกูอวดอุตริตรงไหน
เออ
ฮะ
อืม
เข้าใจไหม
ขออนุญาตครับทุกวันนี้สังคมโลกทั้งใบกันแล้วกันเนาะ เอานกกระสา ไปเฝ้าหนองน้ำ นี่มันเป็นอย่างนี้ครับท่าน
อ่าโอ้มัน
เชิญครับ
ไม่ใช่นกกระสาแล้วกูว่า นะ เอาเกษตรกรมาทำวิทยาศาสตร์ <laughs> ฮะ มึงเชื่อไหม อ่ะ นักปฏิบัติศาสนาพุทธจริงๆเนี่ย อ่าล่ะเปรียบเหมือนชาวนา ฮะ ทำไมอ่ะถึงเรียกว่าเหมือนชาวนา ทำยังไงถึงเรียกว่าชาวนา พอฝนตกมา ก็ ตักตกก้าใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ถึงเวลาก็ ไถแล้วก็ หว่านดำจริงไหม
ครับ
แค่นี้เรียกว่าชาวนา ถ้าชาวนาคนนั้น ยังไปวัดว่าธาตุน้ำประกอบด้วยอะไร ธาตุควายเอาไปไถนานี่ประกอบด้วยแร่ธาตุอะไร มันไม่ใช่ชาวนา <coughs> ถ้าไม่รู้แล้วจะจะไม่ยอมทำนาเนี่ยมึงไม่ได้กินข้าวกูว่า
ครับ
อันนั้นมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ฮะวิชาการทางกระทรวงเกษตรไม่ใช่ชาวนา เห็นไหม
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้น ฮะ เป็นนักวิจัยนั่นแหละ
ขออนุญาตไหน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 แต่คำว่ากระทรวงนั่นนะ ผมว่ากระทรวงที่เขามีกรมวิชากรมวิชาการนะ กรมนี้ฮะทำให้ชาวนาทุกคนเนี่ยเพี้ยนไปตั้งเยอะตั้งแยะครับท่าน
ไม่ไม่หรอกไม่เพี้ยนหรอกชาวนาอยากเพี้ยนไปเอง
อืมครับ
เพราะว่าไม่รู้ฐานะตัวเองเขาเรียกอฐานะ เนี่ยพูดเมื่อกี้เรื่องอฐานะนี่แหละ
ครับ
จริงไหมล่ะ อ่า